สวัสดีครับ คุณลุงไอทีนะครับ วันนี้เอา Honor สองร้อย Pro มาอวยครับ หลักๆตัวนี้นะครับใช้มาราวๆสองอาทิตย์นะครับ ต้องขอบคุณ Honor Thailand ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสกับเพจเรานะ ก็ไปพบว่าตัวนี้นะครับ ยู เอฟ ซี เอส นะครับ Type C เนี่ยร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยวชาร์จเสียบให้ดู เตรียมไว้ละ นี่ เสียบปุ๊บขึ้นนะครับรองรับชาร์จ wireless ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะมาอวยนะ แล้วยังไม่พอนะครับ ความบาง บางมาก แล้วก็หนักแค่สองขีด ราวๆนี้ใส่เคสก็สองขีดนิดๆนะครับ ชาร์จเร็ว แบตอึดนะครับ อันนี้คือเรื่องแกนของแบตเตอรี่ เรื่องชาร์จจบไปนะครับ แบบให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ หน้าจอผมให้อยู่ในเกรดที่ดีมากนะครับ มันมันคือหน้าจอในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คือมันต้องได้แบบเนี้ย มันมันต้องได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็คือเขาก็ได้มาครบนะครับ PWM Dimming นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบHz อะไรพวกนี้ AMOLED นะครับ แกนนี้บนหน้าจอตัวนี้นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีมากๆนะครับ ก็คือมี ไอ อาร์ Buster นะครับ ใช้เป็นรีโมทได้ แล้วก็ยังมีลำโพงคู่ มีลำโพงคู่นะครับ มันมันทำให้เสียงแจ้งเตือนมันเพราะอ่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำตลอดว่า เออถ้าถ้าซื้อก็ถ้าเลือกได้ก็เลือกลำโพงคู่แล้วกันนะครับ ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึง เราพูดถึงเรื่องความแรงกันก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ Snapdragon แปด s Gen สาม นะครับ แรงแบบเหลือเฟือหรือใช้นะครับ เล่น Genshin Impact สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะครับ ไม่มีปัญหา เปิดสุดไหมก็น่าจะเปิดสุดนะที่ผม test กันนะครับ แล้วก็ พับ จี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับเขาไม่ได้แค่ถ่ายรูปดีอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เล่นเกมก็ได้ แล้วดูบางลำโพงคู่นะครับ ยังไม่พอยังไม่พอนะครับ มาเรื่องกล้องกล้องกล้องหน้าก่อน กล้องหน้าจะเห็นว่าเขามีให้สองตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็น Depth sensor อีกตัวหนึ่งจะเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ มันทำให้กล้องหน้าเขาก็ดี แล้วยังไม่พอ กล้องหลังนะครับสามเลนส์ที่ให้มานะครับ เป็นหลักนะครับ ที่มี เอ ไอ Harcourt อ่ะ คือเขาจะใช้ได้ที่ สอง เลนส์นะครับ ก็คือที่ tele กับเลนส์หลัก คือไอ้ สองจุดห้า มันสวยก็จริงครับ แต่ว่ามันสู้ สองเอ็กซ์ ไม่ได้ครับสำหรับ Portrait Harcourt Studio นะครับ มาเปิดมาเนี่ยเขาจะมีให้เลือก สาม แบบ สามแบบที่บ้านนะครับ มี Vibrant นะครับ มี Color แล้วก็ Classic นะครับ Vibrant ก็สีธรรมชาตินะครับ Color ก็จะออกเหลืองๆ สีเข้มๆหน่อยนะ แล้วก็ Classic ก็จะเป็นขาวดำนะครับ รูปเดี๋ยวขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ วิดีโออาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายมาอะไรเท่าไหร่ เป็นรุ่นที่ all around ครบจบในรุ่นเดียวนะครับ เป็นรุ่นที่เออมันน่าเชียร์นะครับ รองรับชาร์จ wireless นะครับ ยู เอฟ ซี เอส ได้ แบตอึด จอสวย แรง ก็ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ Honor สองร้อย Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรูปที่ผมถ่ายมานะครับ เป็น Portrait ล้วนนะครับ ย้ำว่าล้วนเลย คือชอบมาก แล้วก็เลยแบบเอาวะ เราเน้นที่ Portrait นะครับ หาคอสตูดิโอนะครับ มันเจ๋วยังไงไปดูเลยครับ